วีระ สมความคิดเปิดศึกองค์กรต้านคอร์รัปชันซัดเงียบเป็นเป่าสากยุครัฐบาลประยุทธ์นายวีระ สมความคิดเลขาธิการเครือข่ายประชาชนต้านคอร์รัปชันโพสต์แสดงความเห็นใน Facebook วีระ สมความคิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคมถามถึงองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันซึ่งสนับสนุนรัฐบาลประยุทธ์หายหัวไปไหนกันหมดสรุปแล้วจะตั้งขึ้นมาเพื่ออวยรัฐบาลเผด็จการทหารเป็นหลักใช่หรือไม่กรณีคนของรัฐบาลหรือพรรคร่วมรัฐบาลถูกกล่าวหาว่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับทุจริตประพฤติมิชอบทำให้รัฐและประชาชนได้รับความเสียหายองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็ยังเงียบเฉยไม่ทำอะไรเลยตัวอย่างเช่นกรณีของปารีณา ไกรคุปต์สสพรรคพลังประชารัฐถูกกล่าวหาว่าไปบุกรุกยึดครองที่ดินของรัฐจำนวนนับพันไร่เพื่อทำธุรกิจฟาร์มไก่เมื่อเรื่องถูกเปิดโปงต่อสาธารณะก็เชื่อว่ามีอำนาจรัฐเข้าไปให้ความช่วยเหลือปารีณาจนคนทั้งประเทศพากันด่าเพราะพฤติการไม่ไหวกรณีนี้องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็ปิดปากเงียบไม่ทำอะไรเลยกรณีการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลที่นายกประยุทธ์ถูกเปิดโปงกลางสภามีข้อมูลของพรรคฝ่ายค้านหลายเรื่องที่น่าสนใจแต่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็เงียบเฉยไม่เข้าไปช่วยตรวจสอบขยายผลเพื่อเอาผิดกับผู้ที่กระทำความผิดกรณีของรัฐมนตรีธรรมนัสอภิปรายตอบโต้ฝ่ายค้านในสภาว่าตนไม่ได้ติดคุกออสเตรเลียด้วยข้อหาค้าเฮโรอีนแต่ติดคุกเพราะนำแป้งเข้าออสเตรเลียกรณีนี้คนส่วนใหญ่ไม่เชื่อคำพูดของธรรมนัสที่สำคัญธรรมนัสถูกประชาชนรุมด่ากันทั้งประเทศแต่องค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเงียบไม่ออกมาแสดงความคิดเห็นหรือออกมาช่วยตรวจสอบแต่อย่างใดกรณีล่าสุดมีการกักตุนหน้ากากอนามัยและมีชื่อของคณะทำงานรัฐมนตรีธรรมนัสคนหนึ่งเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยเป็นข่าวใหญ่โตทั้งบ้านทั้งเมืององค์กรต่อต้านคอร์รัปชันก็เงียบเฉยอีกเช่นเคยสรุปแล้วทำให้เชื่อว่าองค์กรต่อต้านคอร์รัปชันเลือกที่จะต่อต้านคอร์รัปชันเป็นบางเรื่อง เอาแต่ที่สบายใจหรือตามใบสั่งของใครบางคนหรือไม่หากเป็นเช่นนั้นจริงๆก็สมควรยุบองค์กรไปเสียเถิดเสียดายเงินจากผู้ที่บริจาคเงินมาให้ทำงานทราบมาอย่างไม่เป็นทางการว่าองค์กรนี้ได้รับเงินสนับสนุนในการทำงานปีละหลายสิบล้านบาทมีเงินเดือนตอบแทนให้กับผู้ที่ช่วยทำงานรวมกันแล้วปีละหลายล้านบาทผู้ใดที่รู้ความจริงเบื้องลึกเบื้องหลังเกี่ยวกับองค์กรนี้ก็ช่วยกันเอาข้อมูลมาเปิดเผยด้วยครับคนไทยจะได้ตาสว่างกันเสียที